สวัสดีครับผมออยจาก ULKA นะครับและวันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น 25N นะครับเป็นเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดตัวแรกของ ULKA นะ และตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของ segment น้ำแข็งเกล็ดของ ULKA เลย แล้วเราย้อนกลับมานิดนึงครับสำหรับคนที่ชอบทานน้ำแข็งเกล็ดหรือชอบเคี้ยวน้ำแข็งนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะครับและที่สำคัญนะทำไมผมยังรู้สึกว่ามันว้าวมากๆนะครับเพราะอย่างนี้ทั่วๆไปแล้วนะครับน้ำแข็งเกล็ดเนี่ยการที่เราจะได้น้ำแข็งเกล็ดออกมานะครับผมบอกเลยว่ามีอยู่แค่2อย่างอย่างแรกนะครับผลิตจากเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดขนาดใหญ่มากๆนะครับซึ่งใหญ่ในที่นี้คือใหญ่จริงๆนะไม่ได้เป็น home use เลยนะครับและตอนนี้นะครับเราสามารถย่อขนาดให้เล็กลงเหลือเท่าเครื่องแค่สำหรับ home use ได้แล้วนะครับถือเป็นเรื่องที่แจ๋วมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบน้ำแข็งเกล็ดที่ผลิตออกมานะ ผมบอกเลยว่ามันจะมีน้ำแข็งอีกประเภทนะครับก็คือน้ำแข็งบดแต่ประเด็นคือน้ำแข็งบดเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งที่เราเอาก้อนใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปในเครื่องบดนะครับแล้วบดออกมาแต่ส่วนใหญ่นะครับปัญหาของน้ำแข็งบดก็คือมักที่จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับแต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะครับด้วยเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น 25N ของเรา และดูขนาดของเขานะครับกำลังดีเลยถ้าจะเอาไปใช้ที่บ้านนะครับผมบอกเลยว่าเอาไปใช้กับเครื่องดื่มทั้งโซดาแอลกอฮอล์นะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้แบบเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของสเปคกันครับเครื่องนี้นะครับกำลังการผลิตของเขานะอยู่ที่ชั่วโมงละ700กรัมถึง1กิโลนะครับ ที่ผมต้องบอกว่า700กรัมถึง1กิโลเนี่ยเป็นเพราะถ้าเราเอาเครื่องนี้นะครับไปวางในอุณหภูมิห้องที่ค่อนข้างเย็นนะครับเช่นห้องแอร์20ถึง25องศานะครับอัตราการผลิตต่อชั่วโมงเขาจะเยอะขึ้นด้วยนะครับเช่นถ้าห้องที่มีอุณหภูมิ20องศานิดๆนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ1กิโลแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้วางในห้องแอร์นะครับเราเอาไปวางในห้องครัวอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ700กรัมนะครับต่อชั่วโมงแต่จริงๆแล้วผมว่าก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะสำหรับเครื่องทำแข็งไฟประมาณนี้นะครับและตัวเครื่องเองนะครับมาพร้อมกับถังเก็บนี่2กิโลครับผมได้ค่อนข้างเยอะเลย เพียงพอสำหรับผู้ใช้ 3-5 คนได้เลยนะครับก็เพียงพอสำหรับ บ้านนะครับที่มีสมาชิกครอบครัว พ่อแม่ลูกนะครับ ลูกชายลูกสาวแล้วก็คุณย่าอีกสักคนก็ได้อ่ะนี่ก็ถือว่ากำลังเหมาะเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของลักษณะน้ำแข็งกันครับเดี๋ยวผมจะไปตักให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไง นี่เลย เปิดออกมานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะตักน้ำแข็งออกมาให้ดู ปึ๊บอ่ะใส่แก้วนี้ไป ผมบอกเลยว่าถังเก็บเขานะครับค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแก้วนี้แก้วใหญ่มากเลยนะนี่ อีกช้อนหนึ่ง นี่ดูนะครับ ว่าลักษณะน้ำแข็งเขาจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับแล้วก็เคี้ยวง่ายมากๆเลยนะครับนี่ เป็นทรงนักเก็ตไอซ์นะครับหรือน้ำแข็งเกล็ดของเรานั่นเอง เอาไปลงในพวกโซดาพวกแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยครับที่ต้องการเคี้ยวน้ำแข็งนะครับหรือจะเป็นเป๊ปซี่ก็ได้โค้กก็ได้นะครับนี่ตัวนี้เหมาะมากๆเลยได้ทั้งวัยเด็กวัยผู้ใหญ่นะครับ ทานได้แบบเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราเทลงไปในถังเก็บกัน ปึ๊บ ปึ๊บ และต่อมานะครับเป็นส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของเขานะ โอเคด้านหน้าของเขานะครับถังน้ำแข็งเป็นลักษณะการสไลด์มาด้านหน้านะครับแล้วเราสามารถปล่อยให้เขาห้อยอย่างนี้เพื่อให้เราตักน้ำแข็งได้อย่างง่ายดายนะครับนี่แล้วก็ตักลงแก้วเราได้เลย และถังเก็บตรงนี้นะครับมีขนาดความจุอยู่ที่2กิโลครับผม โอเค และมาในส่วนของการเทน้ำหรือการเติมน้ำของเครื่องเรานะครับ นี่ก็คือถังน้ำของเขานะครับ ขนาดความจุของถังน้ำอยู่ที่ 3.5 ลิตรนะครับผมหรือถ้าจะถามว่าน้ำ 3.5 ลิตรเนี่ยจะแปลงเป็นน้ำแข็งได้กี่กิโล นั่นก็คือ 3.5 กิโลเช่นกันครับ น้ำ 1 ลิตรนะครับให้จำไว้เสมอเลยก็คือจะได้น้ำแข็งอยู่ที่1กิโลนะไม่ว่ารูปทรงไหนก็ตามนะครับโอเคเรามาดูหน้าจอกันอีกนิดนึงครับเวลาเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วจะเปิดเครื่องของเขาง่ายมากครับกดปุ่มไอซ์1ครั้งแค่นั้นเลยครับหลังจากนั้นเครื่องเขาก็จะทำงานให้เราแบบออโต้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับเขาก็จะทำจนกว่าน้ำแข็งจะเต็มนะครับเต็มน้ำแข็งก็จะหยุดน้ำหมด เครื่องก็จะหยุดทำงานเช่นกันครับอ่ะ แล้วก็มาดูปุ่มถัดไปครับจะเป็นในส่วนของปุ่มไฟนะครับนี่ เปิดปิดเปิดปิดผมว่าเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับสวยดี แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม clean นะครับปุ่ม clean ตัวนี้เอาไว้สำหรับล้างเครื่องนะครับผมเวลาลูกค้าใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับถังเก็บน้ำด้านล่างเนี้ยเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู มันจะเริ่มมีฝุ่นมีตะกรันนะครับเกิดขึ้น ให้เรากดปุ่มปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม Ice 1 ครั้งนะครับแล้วมากดปุ่ม Clean หลังจากนั้นเทผงล้างเครื่องเข้าไปนะครับผงล้างตะกรันของเราแค่นั้นเองนะครับเครื่องก็จะทำการล้างแล้วเราก็เอาฟองน้ำนะครับมาเช็ดถูและระบายน้ำออกได้เลยนี่แค่นี้นะครับก็ใช้งานเครื่องได้อย่างมีความสุขแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ body ของตัวเครื่องครับนี่ โอเค body ของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสแตนเลสอย่างนี้นะครับนี่สแตนเลสรอบเครื่องเลยนะครับและด้านหน้านะครับก็จะเป็นฝาอะคริลิกนะครับกับ body ตรงนี้ที่เป็นสแตนเลสที่จับนะครับผม และถังน้ำด้านบนนะครับก็จะเป็นพลาสติกด้านบนจะเป็นอะคริลิกครับผม โอเค และด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพัดลมระบายอากาศไปด้วยนะครับ1ตัวเพื่อให้เครื่องระบายความร้อนและเกิดน้ำแข็งออกมาครับขยับมาอีกนิดนึงครับก็จะเป็นในส่วนของ สายระบายน้ำครับนี่เราสามารถถอดสายตัวนี้นะครับสำหรับเวลาเราล้างเครื่องนะครับแล้วก็เทออกมาได้เลยนี่เห็นไหมน้ำออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่กลับไปก่อน จึ๊บ ปุ๊บ โอเคเรียบร้อยฮะ และถัดมานะครับก็มาในส่วนของสเปคไฟของตัวเครื่อง 25N กันครับตัวเครื่องนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับเป็นไฟบ้านปกติได้เลยและปลั๊กของเครื่องนี้นะครับเป็นปลั๊ก 3 ขานะครับมี line neutral แล้วก็ ground ครับผม และตัวเครื่องนะครับใช้กำลังไฟอยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับหรือถ้าตีเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 250 วัตต์ครับผมและถ้าเกิดว่าเราตีเป็นชั่วโมงในการคำนวณค่าไฟนะครับถ้าผมเอาค่าไฟหน่วยละ 5 บาทนะครับมาคูณตัวนี้มันก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 1.25 บาทนะครับหรือบาท 25 ตังค์และถ้าเกิดว่าเรามาคำนวณเล่นๆนะครับ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราจะได้น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณโลหนึ่งถูกไหมฮะ ถ้าบวกค่าน้ำอะไรไปด้วยแล้วเครื่องนี้นะครับจะผลิตน้ำแข็งต้นทุนอยู่ที่ 1.5 บาทต่อกิโลครับผมเป็นไงถูกมากๆเลยนะครับถ้าเราไปเทียบกับน้ำแข็งกระสอบน้ำแข็งบดนะครับหรือน้ำแข็งที่อยู่ในห้างร้านต่างๆนะครับผมบอกเลยตัวนี้ถูกกว่ามากๆนะถ้าผมคำนวณแบบคร่าวๆนะครับจากน้ำแข็งกระสอบละ20 โลนะกระสอบ20 โลเนี่ยมันจะตกต้นทุนอยู่ประมาณ2บาท50 ตังค์หรือแพงกว่านั้นนะครับแล้วแต่ราคาต่อกิโลด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ 2.5 บาทนะครับไปถึง 4 บาทเลยด้วยซ้ำนะครับแต่กลับกันตัวนี้อยู่ที่ 1.5 บาทต่อกิโลและที่สำคัญเรายังรู้ที่มาของน้ำแข็งด้วยนะน้ำสะอาดนะครับน้ำแข็งก็สะอาดเช่นกันครับและมาในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องมีความกว้างอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับและความลึกของเครื่องนะครับอยู่ที่ 42 เซนติเมตรและความสูงจากพื้นถึงด้านบนสุดของเครื่องนะครับอยู่ที่ 48 เซนติเมตรนะครับและที่สำคัญนะครับจุดวางเครื่องของลูกค้านะผมแนะนำต่ออีกนิดนึงนะครับด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีพัดลมไว้ระบายอากาศนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราเอาเครื่องไปวางนะครับในจุดติดตั้งลูกค้าควรจะเว้นระยะห่างของตัวเครื่องอย่างน้อยนะครับ1ฟุตเป็นต้นไปนะครับแต่ให้ดีเลยควรจะเว้นไว้ประมาณสัก2ฟุตนะครับทีนี้เครื่องเขาจะมี Air Flow ที่ดีและ Air Flow ที่ดีนะครับก็จะสามารถทำให้เครื่องผลิตน้ำแข็งได้เร็วขึ้นด้วยครับแล้วมาในส่วนสุดท้ายนะครับเครื่องนี้เหมาะกับใครเครื่องนี้นะครับเหมาะกับผู้ใช้งานที่มีการใช้งานตั้งแต่ 3-5 คนนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับไว้ในบ้านนะครับที่มีคนใช้งานอยู่ประมาณไม่เกิน 5 คนนะหรือบางลูกค้าของผมนะครับก็เอาเครื่องตัวนี้ไปใช้ในบาร์ค็อกเทลนะครับที่ไม่ได้มี transaction เยอะๆนะครับลูกค้าไม่ได้ walk in มาตลอดขนาดนั้นนะครับหรือจะเป็นโรงแรมนะครับแล้วก็ออฟฟิศนะครับที่มีการใช้น้ำแข็งบ้างเป็นบางครั้งนะครับตัวนี้ก็จะเสริมภาพลักษณ์ให้กับบริษัทของคุณหรือออฟฟิศของคุณด้วยนะครับอ๋อเริ่มอีกที่หนึ่งครับ โชว์รูมครับผมมีลูกค้าผมเอาเครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้ไปไว้ในโชว์รูมนะครับผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาน้ำแข็งตัวนี้ไปใส่ในน้ำหวานน้ำโซดานะครับหรือน้ำอัดลมเป็นต้นไปนะ เครื่องนี้นะครับตอบโจทย์สุดๆเลยครับผมและสำหรับใครที่ชอบทานน้ำแข็งทรงนักเก็ตไอซ์หรือน้ำแข็งเกล็ดนะครับพลาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยกับ ULKA 25N ครับและรีวิวที่ดีนะครับควรจะมีราคาเครื่องนี้นะครับตกอยู่ที่ 17,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและที่สำคัญยังผ่อน 0% ได้ 10 เดือนอีกด้วยใครมีบัตรเครดิตก็มารูดกันได้เลย เครื่องนี้นะครับยังจำหน่ายอยู่ที่ Line Facebook Shopee Lazada นะครับหรือจะโทรมาหาที่บริษัทเลยก็ได้ครับผมและวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์หรือจะแอดไลน์แอดมาถามราคาและสเปคก่อนก็ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต มีสูตรสองโช